นี่มันอะไรกันเนี่ยโดนัท
มาช้าจังเลยนะพี่จ๋า ละแม รักข้าละแม หลงข้า ละแม รักข้า ปิติ ปียง หลงข้า ละแม ละแมอะรึอะรึ บทสวดอะไรวะ ยังกะลิงร้อง
ดูร้องเพลงอะไรจัง เสียงโหนเชียว
เปล่าค่ะ ไอยาเสน่ห์นี่มันได้ผลจริงๆเหรอวะเนี่ย
นี่โดนัท ไม่ได้สระผมกี่วันแล้วเนี่ยฮะ
เพิ่งไปยืดผมมายังสระไม่ได้พี่เกิง
งั้นเหรอ งั้นเอาอย่างนี้ไหม เดี๋ยวพี่ว่า เราไปอาบน้ำกัน ดีไหม เอาแบบไม่ให้โดนผมเลย
ไม่ไปพี่เกิง ไม่อยากไปสระอยากนอนกอดตรงนี้ก่อน
งั้นเหรอ
อือฮึ
นอนก็นอน น้องโดได้กลิ่นอะไรไหม กลิ่นเหมือน สาบๆเหมือน จะบอกหมาเน่าก็ไม่ใช่
ได้กลิ่นคนเดียวหรือเปล่าพี่ไม่เห็นจะได้กลิ่นเลย
ช่างเถอะ ทำงานแล้ว
แหม ไม่ได้อาบแค่วันเดียวทำเป็นเหม็น
กลิ่นอะไรวะ
กลิ่นน้ำหอม
น้ำหอมแกเหรอ เฮ้ย มันเหม็นตุ่ๆนะเนี่ย
มันหอมแบบผลไม้ fruity fruity อะป้าไม่รู้จักหรอก
ผลไม้ fruity เลยของแกผลไม้เน่าสิไปเปลี่ยนกลิ่นน้ำหอมมาไป
เห็นเป็นไฟแวบ